เคล็ดลับเก็บเงินล้านแรก หลายคนนะครับบอกว่าเก็บเงินล้านแรก ยากใช่ไหมครับ เคล็ดลับข้อแรกเลย ถ้าเราบอกว่ายาก สมองเราก็จะถูกสั่งหรือว่าจิตใต้สำนึกเราจะถูกสั่งว่ามันยาก พอยากแล้วสมองหรือว่าร่างกายเราก็จะไม่ทำนะครับ ให้เราเปลี่ยนว่าให้เปลี่ยนความคิด ว่ามันเป็นสิ่งที่ง่ายและทำได้ เดี๋ยวผมจะบอกเคล็ดลับข้อนี้นะครับ ผมเริ่มนะครับ ผมไปอ่านเจอหนังสือเขาบอกให้เก็บแค่หนึ่งบาทนะครับ แต่ผมเริ่ม หนึ่งปีแล้วคุณจะสามารถมีเงินล้าน แต่ผมก็ไม่ค่อยเชื่อนะครับ ผมก็บอกว่าหนึ่งบาทเดือนปีหนึ่งมันแค่ได้สามร้อยหกสิบห้า บาทเอง ผมก็เลยเปลี่ยนเป็น หนึ่งร้อยบาทเนี่ยนะครับ ที่ถือโชว์เนี่ย จากนั้นหนึ่งปีแรกนะครับ ผมได้ มากกว่านั้นเยอะเลยนะครับ ซึ่งถ้าจริงๆเราเก็บแค่วันละร้อยหนึ่งร้อยใช่ไหมครับ หนึ่งปีแล้วก็ได้ สามหมื่นหกพันห้าร้อย บาท ฟังไม่ผิดนะครับ หนึ่งร้อยคูณสามร้อยหกสิบห้าวัน ได้ สามหมื่นหกพันห้าร้อย บาท ซึ่ง มัน ถือว่าเยอะนะครับ เพราะปกติแล้วผมทำงานนะครับ ตั้งแต่ เงินเดือนหลักหมื่นนะฮะ หมื่นหมื่นก็ ไม่เคยมีเงินเก็บ จนคิดว่าเรามี สองหมื่น น่าจะมีเงิน ก็ไม่มี จน ห้าหมื่น ก็ยังไม่มีเงินเก็บ เพราะเรายังไม่มีนิสัยหรือวินัยของการ ของคนรวยนะครับ หรือว่าการ เก็บ เงิน ซึ่งถ้าเราทำตามนี้นะครับ ข้อแรกเลยเราจะได้นิสัยของการเก็บเงิน หลังจากนั้นเชื่อไหมครับ ผมใช้ระยะเวลาไม่ ไม่ถึงสามปี ผมสามารถมีเงินล้านแรกได้ แล้วข้อที่สองนะครับ พอเราเก็บเงินได้ เราต้องเอาเงินนั้นไปไว้ให้ถูกที่นะครับ อย่างผมเลือกที่จะเก็บไว้ในเงินไปเงินไม่ใช่ที่ธนาคาร เพราะถ้าที่ธนาคารเราได้ร้อยละบาทสองบาทใช่ไหมครับ แต่ผมเลือกไปเก็บที่กองทุน กองทุนรวมมีตั้งแต่ ห้าเปอร์เซ็นต์ จนถึง สิบเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าเงินหนึ่งร้อยบาทของเรา เราจะเพิ่มหนึ่งปีมันจะเพิ่มไปเป็น ห้าบาท เพิ่มเข้ามาเป็นหนึ่งร้อยห้าบาท หรือว่า สิบบาท มันขึ้นอยู่กับกองทุน เราก็ต้องไปศึกษาดู แล้วก็ หลังจากนั้นพอ เรามีเงินเก็บแล้วใช่ไหมสมองเราก็จะหาวิธีอย่างอื่นผมก็สามารถเก็บได้มากกว่า เริ่มจากหลักร้อยเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือน สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือน จน ตอนนี้มีมากกว่าหนึ่ง หนึ่งล้านแล้วนะครับ แล้วก็ การ วินัยอีกอย่างหนึ่งนะครับ สิ่งที่เราต้องทำอีกอย่างคือต้องเก็บก่อนใช้นะครับ เพราะหลายคนสังเกตนะครับ มีเงินเดือนมากกว่า ห้าหกหมื่น ก็ที่ผมรู้จักก็ยังไม่สามารถมีเงินเก็บได้ เพราะเนื่องจากว่าเขาบอกว่าใช้หรือว่าตัวผมเองนะครับ มีเงินเดือน ห้าหมื่น กว่าตอนนั้น ก็ยังไม่มีเก็บ เพราะเราคิดว่า เอ้ย เดี๋ยวใช้ไปก่อน ใช้ไปก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวสิ้นเดือน เดี๋ยวโบนัสออกค่อย เก็บ แต่ปรากฏว่าสิ้นปีมาก็ไม่ได้เก็บแถมเป็นหนี้บัตรเครดิตอีก สิ่งพอเราทำอย่างนี้ได้นะครับ เราจะมีวินัย แล้วก็มี เราทำได้สม่ำเสมอใจเราจะฟูนะครับ เราก็จะหามองหาการลงทุนแบบ อื่น หรือว่าหาวิธีการเก็บเงินแล้วผม เชื่อและการันตีได้แน่นอนว่าทุกคนนะครับทำได้นะครับ แล้วก็ทำได้มากกว่าหนึ่งล้านแน่นอนครับ